สวัสดีค่ะทุกคนคะครูทัศซี่นะคะ Dr. TAZZ EngStudio ค่ะ ใครก็ตามนะคะที่กำลังมองหาที่เรียนต่อม .4 นะคะ น้องๆ คนไหนนะคะ ที่ตอนนี้อยู่ม .1 ม .2 ม .3 นะคะ หรือว่าผู้ปกครองท่านใดนะคะที่กำลังมองหาที่เรียนเข้าม .4 แล้วก็อยากจะย้ายโรงเรียนนะคะ วันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงนะคะ การสอบเข้าชั้นม .4 นะคะ มัธยมศึกษาปีที่ 4 ของโรงเรียน Saint Dominic นั่นเองนะคะครูทัศซี่ก็จะมีข้อมูลมาบอกนะคะ ว่าเขามีแผนการเรียนอะไรบ้างนะคะ หลักๆเลยนะอะเราไม่ต้องเสียเวลาละ หลักๆเนี่ยเขาจะมีห้องเรียนทั้งหมด 3 ประเภทนะคะ ห้องเรียนประเภทที่1นะคะเรียกว่าห้องเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ เป็นแผนการเรียนวิทยาศาสตร์สุขภาพนั่นเองนะคะ ตัวย่อก็คือเป็น HSP HSP ก็คือเป็น Health Science Program นะคะ โดยที่คนจะสอบเข้าม.4 เนี่ย นักเรียนเนี่ยนะคะจะต้องมีผลการเรียนในผลการเรียนสะสมนะคะ 5 ภาคการศึกษาตั้งแต่ม.1 จนถึงม.3 นะคะ ผลการเรียนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3 ค่ะนะคะ 3.00 ถึงจะมีสิทธิ์ที่จะสมัครสอบของที่นี่ อันนี้เนี่ยครูซี่ base ข้อมูลนะคะ มาจากของปี 2567 นะคะ แต่ว่าปีของปี 2000 ขอโทษค่ะ base ข้อมูลมาจากปี 2568 แต่ว่า สำหรับนักเรียนที่จะเข้าในอีกปีต่อๆไปเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะยังเป็น เกรดเฉลี่ย 3.0 เหมือนเดิมหรือเปล่า อาจจะมีการปรับลงหรือปรับขึ้นอันนี้ไม่มั่นใจก็ต้องคอยติดตามกันต่อไป อันนี้แค่บอกคร่าวๆนะคะ อีกแผนการเรียนหนึ่งค่ะ อีกห้องหนึ่งก็คือเป็นห้องเรียนวิศวกรรมและสถาปัตยกรรมเทคโนโลยีนะคะ เอาใหม่นะ ห้องเรียนวิศวกรรมสถาปัตยกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ นะคะ มาดูแผนการเรียนแรกก่อนเลยนะ เป็นแผนการเรียนวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ก็คือ Engineering and Technology Program ตัวย่อก็คือ SEP นะคะ ส่วนอีกแผนหนึ่งนะคะที่อยู่ในห้องเรียนเดียวกันเนี่ย เป็นแผนการเรียนสถาปัตยกรรมค่ะ Architecture Program ตัวย่อคือเป็น ACP นะ ใครก็ตามที่อยากจะเข้า 2 โปรแกรมนี้นะคะ SEP กับ ACP นะ ผลการเรียน เฉลี่ยรวม 5 เทอม ตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 นะคะ ไม่ต่ำกว่า 2.75 ค่ะ ก็จะลดลงมานิดนึงนะคะ มาดูห้องเรียนสุดท้ายเลยนะคะ เป็นห้องเรียนภาษาและสังคมศาสตร์ โดยที่ห้องเรียนภาษาและสังคมศาสตร์นั้นเนี่ย จะแบ่งแยกย่อยออกเป็นทั้งหมด 4 แผนการเรียน เรามาดูกันดีกว่าว่ามีภาษาอะไรบ้างนะคะ ภาษาแรกเลยค่ะ เป็นแผนการเรียนภาษาจีนนะคะ Modern Chinese Program นะคะ หรือว่าที่ย่อว่า MCP นั่นเองค่ะ แผนการเรียนที่ 2สำหรับห้องเรียนภาษาและสังคมศาสตร์ คือแผนการเรียนภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ Business English Program นะคะ BEP ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแผนการเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ Modern Japanese Program นะคะ MJP ค่ะ เป็นตัวย่อค่ะ และแผนการเรียนสุดท้ายนะคะ อันนี้ว้าวมากเลยนะ แผนการเรียนกฎหมายธุรกิจและการปกครอง Law Business and Political Science Program ย่อว่า LBP นั่นเอง หากลูกหลานของคุณหรือว่าน้องๆ คนไหนที่อยู่ม.1 ม.2 ม.3 ที่ฟังแผนการเรียนต่างๆ ของโรงเรียนเซนต์โดมินิกในระดับชั้นม.4 แล้วเนี่ย แล้วรู้สึกว่ามันมีความเป็นตัวเราเองอยู่ในนั้น แล้วสนใจที่อยากจะสมัครสอบนะคะ ก็สามารถที่จะลองพิจารณาสมัครสอบของเซนต์โดมินิกได้เลยอ้อลืมบอกไปนะคะว่าสำหรับแผนห้องเรียนภาษาและสังคมศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีน ภาษาอังกฤษธุรกิจ ภาษาญี่ปุ่น หรือจะเป็นการเรียนแผนกฎหมายธุรกิจและการปกครองนะคะ ก็เฉลี่ยรวมเกรดเฉลี่ยนะคะ5ภาครวมกันตั้งแต่ม.1 จนถึงม.3 ในการจะเอามาสมัครสอบเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2.5 ก็จะเบาลงมานิดนึงนะคะ จะค่อยๆเบาลงมาเรื่อยๆค่ะ ทีนี้เวลาสอบนะคะ โดยคร่าวๆแล้วเนี่ยเขาจะมีการประกาศให้เราเนี่ยยื่นสมัครเพื่อสอบเนี่ยช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ โดยคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จะเป็น timing ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ติดตามทางเว็บไซต์ของเซนต์โดมินิกได้ เขาก็จะมีให้เราลงออนไลน์เพื่อสมัครสอบนะคะ แล้วก็เขาก็จะแจ้งเราว่าเราจะต้องสอบวันที่เท่าไหร่ แต่เท่าที่ครูซี่ทราบนะคะ ก็คือว่าเขาจะสอบพอรับสมัครช่วงพฤศจิกายนใช่ไหมคะ ก็จะไปสอบเนี่ยเป็นมกราคมของปีถัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีช่วงระยะเวลาในการรับสมัครพฤศจิกาธันวาแถวๆนี้นะคะ แล้วก็ไปสอบช่วงเดือนมกราคมนั่นเอง แล้วก็ประกาศผลมอบตัวอะไร ประกาศผลเนี่ยก็ภายใน1อาทิตย์หลังสอบก็ประกาศผลแล้ว แล้วก็อาจจะมีการมอบตัวหรืออะไร อาจจะเป็นช่วงมีนาคม อันนี้ก็ต้องดูปีต่อปีไป อันนี้คือคร่าวๆมากๆเลย ทีนี้หลายคนคงจะรอฟังอะนะคะว่าสอบวิชาอะไรบ้างนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิชาพื้นฐานนะก็สอบทั้งหมด 3 ชั่วโมงทุกคนคะโดยคร่าวนะคะ 3 ชั่วโมงก็ 180 นาทีค่ะนะคะ มีทั้งหมด 3 วิชาค่ะทุกคน วิชาแรกก็คือสอบเลขอะคณิตศาสตร์พื้นฐานนะคะ เป็นประมาณ 50 ข้อ คะแนนเต็มประมาณ 50 คะแนนนะคะ แล้วก็วิชาที่2นะคะ ขาดไม่ได้เลยคือเป็นวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน 50 ข้อ 50 คะแนนเช่นกันค่ะ และสุดท้ายค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน 50 ข้อ 50 คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นรวมกันแล้วก็ 150 คะแนนนั่นเอง อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ครูซี่ได้มานะคะของช่วงประมาณปี 2560 เดี๋ยวนะคะ ปี 2567 ที่ได้มา เดี๋ยวปีนี้ก็น่าจะลองติดตามทางเว็บไซต์ของเขาดูว่าเขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม แต่ครูซี่คิดว่า คร่าวๆก็น่าจะคล้ายๆเดิม แต่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสัดส่วนของจำนวนข้อสอบอันนี้เราก็ต้องมานั่งดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยังไงครูซี่ว่าหวังว่าวันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกคนที่กำลังมองหาที่เรียนอยู่นะคะ โรงเรียนที่จะต้องสอบเข้าก็มีมากมายนะคะ แต่ละโรงเรียนก็มีจุดเด่น แล้วเขาก็พยายามนำเสนอโปรแกรมที่น่าสนใจมากมายเลยอะนะ ใครก็ตามที่ รู้สึกมีความกังวลนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ก็เป็นวิชาที่basic basic ในแง่ที่ว่ามันคลาสสิกอะว่ายังไงไปสอบที่ไหนก็ต้องสอบภาษาอังกฤษ ใครก็ตามที่มีความกังวลตรงนี้นะคะ ว่าอยากจะสอบเข้า แต่กลัวว่าภาษาอังกฤษจะฉุดเราลงมาก็สามารถมาติวกับครูเทซี่ได้นะคะ ที่ Dr. TAZZ EngStudio เป็นการติวสดผ่าน Zoom นะคะ เป็นการติวแบบ private course ค่ะ ก็คือ ติวแบบ ส่วนตัวนั่นเองนะ จะไม่มีการไปเรียนปนกับคนอื่น นะคะ จะติวเดี่ยว ติวคู่นะคะ หรือว่าติวกันเป็นกลุ่ม 3-5 คนนะคะ จับกลุ่มกันมาเอง หรือจับคู่กันมาเองแบบนี้ได้นะคะ สามารถที่จะติดต่อรายละเอียดเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ line drtazz.engstudio ไม่มีแอดด้านหน้าค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ค่ะที่ 0985563398 นะคะ ก็ใครก็ตามที่กังวล แล้วก็เป็นคนที่แบบอ่านหนังสือเองไม่ได้ไม่ work หลับทุกที่อยากจะหาครูช่วยติวนะคะ มาติวด้วยกันได้เลย นะคะมาทดลองเรียนก่อนก็ได้มีค่าสอนปกตินะคะ ทดลองเรียนแล้วอยากจะลงต่อ หรือจะไม่ลงจะไปอ่านหนังสือเอง อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะ ยังไงวันนี้คุณซี่ก็หวังว่าตรงนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็หากมีข้อมูลใดที่อาจจะคลาดเคลื่อนเล็กน้อยก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วย แต่อันนี้คุณซี่จะ base จาก ข้อมูลที่ได้มาจากหน้าเว็บไซต์ของเขา อันล่าสุดเลยนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันในคลาสนะคะ สวัสดีค่ะ